สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูต้มยำกุ้งน้ำใสค่ะ ต้มยำกุ้งน้ำใสเนี่ยก็เป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ และวันนี้วัตถุดิบไม่เยอะไม่ยุ่งยากมีความแซ่บจัดจ้าน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือกุ้งค่ะ วันนี้ใช้เป็นกุ้งแม่น้ำใช้เป็นกุ้งแม่น้ำเนี่ยแอดมินก็ใช้มีดหรือว่าใช้กรรไกรนะคะ ตรงหัวเนี่ยตัดเอาตรงที่เป็นแหลมๆออกไปแล้วก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดตรงเปลือก แบบนี้ค่ะ เวลาเรารับประทานเนี่ยจะได้แกะได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ จะใช้เป็นต้นหอมแล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ หั่นมาเรียบร้อยแล้วก็ล้างมาเรียบร้อยแล้ว ความยาว ของผักชีแล้วก็ต้นหอมก็ประมาณอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตร ต่อไปก็คือเครื่องต้มยำค่ะ เครื่องต้มยำก็มีค่ะ มีตะไคร้ มีใบมะกรูดค่ะ ส่วนของพริกวันนี้ใช้เป็นพริกสด ใช้เป็นทั้งเขียวแล้วก็ทั้งแดงค่ะ ต่อไปค่ะ เห็ดวันนี้ใช้เป็นเห็ดออริจิค่ะ เห็ดออริจิก็จะหั่นเป็นแบบนี้นะ ใครจะใช้เห็ดเข็มทอง เห็ดชิเมจิ หรือว่าเห็ดฟาง หรือว่าเห็ดนางฟ้าได้หมดค่ะ เสร็จแล้วมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ตั้งกระทะหรือว่าตั้งหม้อ ใส่น้ำลงไป จากนั้นก็ใส่เครื่องต้มยำลงไป ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ เกลือก็ประมาณอยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะ หยิบฝาหม้อมาปิดฝาหม้อไว้ พอน้ำเดือดขึ้นมา เปิดฝาหม้อมาค่ะ ต่อไปใส่กุ้งลงไปค่ะ ใส่กุ้งลงไปแล้วก็ต่อด้วยเห็ดเลยค่ะ ส่วนระดับไฟที่ใช้ค่ะ จะใช้เป็นไฟกลางหรือว่าใช้เป็นไฟแรงเลยก็ได้ ระดับไฟที่ใช้จะใช้เป็นไฟกลางหรือว่าใช้เป็นไฟแรงเลยก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็กุ้งสุกเห็ดสุกแล้ว เตรียมเป็นผักชีแล้วก็ต้นหอมค่ะ ใส่ลงไป พอใส่ลงไปแล้วก็จะปิดแก๊สค่ะ แล้วมาเตรียมปรุงรสชาติกันค่ะ จะปรุงรสชาติตอนที่ปิดแก๊สแล้วนะ จะไม่ปรุงตอนที่น้ำเดือดนะ ค่ะ มาปรุงกันค่ะ อย่างแรกเลย ใส่พริกลงไปค่ะ วันนี้ใช้เป็นพริกสดค่ะ และต่อไปค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็เตรียมเป็นน้ำมะนาว น้ำมะนาวก็บีบสดๆลงไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะต้องปรุงไปแล้วก็ชิมไปนะ เอารสชาติความแซ่บๆจัดจ้านที่เราชอบนะ ขาดแบบไหนก็เติมแบบนั้นค่ะ ทุกอย่างค่ะ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ปรุงไปแล้วก็ชิมไปค่ะ เติมอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ เพื่อความแซ่บจัดจ้านที่เราต้องการค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำต้มยำกุ้งน้ำใสค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ